พูดยังไงให้ลูกน้องหมดไฟค่ะ ข้อหนึ่งก็คือตำหนิเก่งๆบ่นเยอะๆนะคะ พูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากนะคะ เตือนเขาบ่อยๆนะอะไรไม่พอใจก็แสดงออกชัดๆไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ได้เรื่อง แต่ละคำที่พูดมาก็เป็นเรื่องลบๆให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำบ่นๆไปพูดไปถึงตัวตนของเขาเลยไม่ต้องไปดูผลงานผลงานเป็นไงช่างมันนะดูว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วก็ว่าเขาที่คนไม่ได้ว่าเขาที่ผลงาน แบบที่สอง เปรียบเทียบเขากับคนอื่นๆ แทนที่จะให้กำลังใจไม่ต้องให้กำลังใจเขาบอกว่าเพื่อนคนนั้นนะดูซิเก่งกว่าเธอตั้งเยอะนี่ดูไอเด็กคนนี้เพิ่งเรียนจบมาเก่งกว่าเธออีกนี่เธอดูคนนั้นเนี่ยดูเขาเป็นตัวอย่างทำอย่างนี้เป็นตัวอย่างสิยิ่งพูดอะไรแบบนี้ทำให้คนมันหมดใจค่ะแบบที่สามก็คือพูดอะไรแล้วไม่ค่อยชัดเจนค่ะคืออยากจะได้อะไรก็เว่นเวอร์น้ำเยอะเออพูดแล้วก็บ่นไปพูดไปยกตัวอย่างไปแต่จับประเด็นอะไรไม่ค่อยได้สั่งอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องลูกน้องเดินออกไปตกลงเจ้านายพูดว่าอะไรนะงงไปหมดเลยนะคะพูดไม่รู้เรื่องสั่งไม่ชัดเจนตัวตนไม่ชัดเจนอะไรที่คุณไม่ชัดเจนทำให้ลูกน้องหมดไฟ อันที่สี่นะคะเราจะทำให้ลูกน้องเนี่ยหมดไฟเร็วมากๆเลยเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อใจเขาแล้วก็คอยกดดันเขาคอยถามถึงคอยจิกคอยถามคอยตามเป็นไงไปถึงแล้วหวาดระแวงแล้วก็มองโลกในแง่ร้ายนะคอยเช็คบ่อยๆอ่ะเขาเรียกว่า micro manage บ่อยๆนะคะเวลาที่คุณทำอะไรสี่อย่างนี้นี่คือองค์ประกอบหลักๆที่ทำให้ทีมงานเราหมดไฟถ้าเราไม่อยากให้ทีมงานหมดไฟก็ทำทุกอย่างตรงกันข้ามเลยค่ะ